ใช่ค่ะ
ทีนี้พาไปแลกกรมประชาสัมพันธ์กันบ้างค่ะเขาจับมือเซ่หน่วยงานนะคะเตรียมจัดกิจกรรมแสดงดนตรีรักสงขลารักเพลงรักแผ่นดินสืบสานศิลปะวัฒนธรรมมอบบทเพลงในห่วงวันแห่งความรักสร้างบรรยากาศแห่งความสุขให้ชาวสงขลาโยรวมกับโควิด สิบเก้า ภายใต้ชีวิตวิถีใหม่ New Normal ค่ะ นางทัศนีพ้นชานิโกรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ประชุมเตรียมความพร้อมจัดกิจกรรมการแสดงดนตรีรักสงขลารักเพลงรักแผ่นดินสืบสานศิลปะวัฒนธรรมรวมกับผู้แทนจังหวัดสงขลาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาและก็ฐานทัพเรือสงขลาซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สวนสาธารณะเมืองสงขลาโดยรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็เปิดเผยค่ะว่าตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยและก็ทั่วโลกได้เผชิญกับสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยสบคเริ่มผ่อนคลายมาตรการเพื่อให้เศรษฐกิจในพื้นที่ได้ขับเคลื่อนกรมประชาสัมพันธ์ค่ะก็เลยต้องสื่อสารสร้างบรรยากาศแห่งความสุขแล้วก็ความรื่นเริงใจให้ประชาชนได้เข้าใจการใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติโดยโยรวมกับโควิด สิบเก้า ให้ได้ภายใต้ชีวิตวิถีใหม่ New Normal อีกทางการจัดกิจกรรมพนนี้ค่ะก็เพื่อต้องการเป็นแบบอย่างในการจัดงานรื่นเริงให้แก่กิจกรรมอื่นๆที่จะมีขึ้นในอนาคตนะคะว่าสามารถจัดได้แต่ว่าต้องปฏิบัติตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดอย่างเคร่งครัดซึ่งกิจกรรมดนตรีรักสงขลารักเพลงรักแผ่นดินสืบสานศิลปะวัฒนธรรมค่ะกำหนดจัดขึ้นในวันที่
อืม
สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาไปจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ที่สวนสาธารณะเมืองสงขลาซึ่งปัจจุบันเนี่ยค่ะที่แห่งนี้เนี่ยก็ได้รับการพัฒนาเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวสงขลามีบรรยากาศเทรมรื่นของสวนซึ่งจะมองเห็นวิวของตอนอินทผลัมตัดกับชาติหาดทารทัศน์นะคะจนเขามีการเรียกติดปากว่าไมอามี่เมืองสงขลาค่ะ
โดยวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์จะรวมกับวงดนตรีฐานทัพเรือสงขลาค่ะนำศิลปินนักร้องนักดนตรีรวมว่าร้อยชีวิตทำการขับกล่อมบทเพลงแห่งความรักจำนวนเก้าชุดการแสดงผสมผสานกับการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยประยุกต์ภาคใต้พร้อมบรรยากาศแสงสีเสียงตระการตาค่ะนอกจากนี้ภายในงานตั้งแต่ช่วงกลางวันจะมีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปสินค้าผลิตภัณฑ์ของชุมชนในพื้นที่จำนวน ยี่สิบ บูธด้วย
อืม
เพื่อก็ตามกิจกรรมครั้งนี้นะคะก็จะจัดภายใต้มาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดทางมาตรการส่วนบุคคลสำหรับผู้มาร่วมงานแล้วก็มาตรการจัดสถานที่ภายในงานจะมีการวัดอุณหภูมิผู้ที่เข้ามานั่งชมดนตรีณจุดเข้างานแล้วก็มีการจัดเก้าอี้ที่นั่งรักษาระยะห่างแล้วก็ข้อความร่วมมือทุกท่านสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่รับชมการแสดงดนตรีด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ด้านการอำนวยความสะดวกแก่ผู้เดินทางมาชมการแสดงดนตรีค่ะก็จะมีการจัดเตรียมสถานที่จอดรถไว้รองรับสี่จุดก็คือลานจอดรถภายในโรงเรียนมหาวชิราวุธลานจอดรถสนามตินสุรานนท์ลานจอดรถนาศาลากลางจังหวัดสงขลาแล้วก็ลานจอดรถสวนสาธารณะเมืองสงขลาติดกับโรงแรม บี พี ซามิลาบีชที่สามารถรองรับได้ถึง หนึ่ หนึ่งพันเก้าร้อย คันค่ะ
อืม
นอกจากนี้ค่ะพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้มาชมงานก็ไม่ต้องเสียใจนะคะสามารถรับชมผ่านการถ่ายทอดสดทางเพจ
ใช่ค่ะ
Facebook สามเพจค่ะเพจแรกก็คือเพจกรมประชาสัมพันธ์เพจที่สองก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาหรือว่าสงขลา พี เอ โอ นะคะแล้วก็อีกหนึ่งเพจก็คือแฟนเพจ
ค่ะ
nbt songkhla นั่นเองค่ะไม่ต้องเสียใจถ้าใครไม่ได้ไปรับชมถึงที่หน้างานเพราะว่าเขามีการจำกัดคนที่จะเข้าไปในงานเพื่อจะไม่ให้มีการแออัดจนเกินไป
ใช่แล้วค่ะ มัน อืม
นะคะแล้วก็เพื่อจะให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยแล้วก็ที่สำคัญเป็นการเจอกันระหว่างวงดนตรีใหญ่ทางวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์แล้วก็วงดนตรีของฐานทัพเรือสงขลาด้วย
ฐานทัพเรือด้วย อืม มันแล้ว
มี สิ่งดีๆมากมายนะคะ สถานที่สวยงาม ผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใส นะคะ อาหารอร่อย สินค้าท้องถิ่นประจำถิ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าหรือเครื่องประดับเครื่องตกแต่งอะไรก็แล้วแต่ที่เราทราบกันว่า โอท็อป นะคะ สงขลามีไม่แพ้จังหวัดอื่นเลย เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสอันดีที่ที่เราจัดงานขึ้นมาหนึ่งงาน ก็ไม่ใช่ว่าจะมาฟังดนตรีอย่างเดียว ใครที่ไม่อยากฟังดนตรีแต่อยากมาดูของสวยๆงามๆ มาดูสินค้าพื้นเมืองของจังหวัดสงขลา มาดูอาหารอร่อยก็จะเห็นนะคะ เพราะว่าเราจะมีร้านสินค้า โอท็อป ถึง ยี่สิบ ร้านนะคะ คัดเลือกสินค้า โอท็อป เด่นๆ สามดาว ห้าดาวมาเลยนะคะ แล้วก็มีอาหารอร่อย ซึ่งเราจะมาในลักษณะของแนววินเทจ ก็คือแบบคล้ายๆอนุรักษ์นิดนึงนะคะ ก็คือเคยมาแต่ดั้งเดิมใน สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วอย่างไร ก็จะนำมาจำหน่ายในงานด้วย เรียกว่าเป็นฟู้ดทรัคนะคะ ก็คือเป็นรถอาหารเคลื่อนที่ แต่จะอยู่ภายใต้มาตรการป้องกันโควิดอย่างเคร่งครัด ผู้คนที่จะเข้ามาร่วมงานท่านจะต้องผ่านจุดคัดกรอง ก็คือตรวจวัดอุณหภูมิ ถ้ามีไข้ก็อาจจะต้องว่าอย่าเพิ่งเข้างานนะคะ แล้วก็มีมีหน้ากากอนามัย มีเจลแอลกอฮอล์ แต่คนที่จะมาเป็นคนจำหน่ายสินค้าไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือ โอท็อป หรือว่านักดนตรีที่จะมาแสดงให้ประชาชนชมเนี่ยต้องผ่านการตรวจ เอ ที เค ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้มั่นใจว่าทุกคนเนี่ยมีผลเป็นลบนะคะ ก็คือมีสุขภาพที่แข็งแรงปลอดภัย ไม่ได้เป็นผู้ที่นำเชื้อมาแพร่ให้กับประชาชนที่เข้ามาชมงาน เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เป็นการจัดงานภายใต้แนวคิดวิถีใหม่นะคะ อย่างเคร่งครัดค่ะ ประชาชนที่มาเที่ยวก็จะได้สบายใจค่ะ
อืม